คุยกับมันได้อย่างนะเนาะ
ครับพบกันในเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by KT Academy นะครับวันนี้เราเทคนิค ของการเขาเรียกว่า ไดหรือหนีบนะครับนะ
นี่ลองว่าแม่คิดเล่ถ้าลูกทุกคนทุกคนนั้นมันอีออกมาหมดลูกแม่ทุกคนนะ
ครับก่อนอื่นนะครับนะผมนะครับของคุณน้องหรือน้องนางแบบนะครับ ก็มีการทำ color หรือมีการทำสีนะครับนะผมค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงเราก็มีการหมักมีอบในน้ำแล้วก็มีเทปเมนต์มีใส่ตัวบำรุงนะครับ มีใส่ตัวเชื่อมแกนมีใส่ตัวอาหารผม
มันจะมา
มีการใส่ตัวโปรตีนที่สามารถที่จะดูแลและก็จัดสภาพของเส้นผมนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เรามีการ blow หรือเป่าให้มันหมาดๆหรือเป่าให้แห้งพอประมาณนะครับ
หน่วยว่า ถ้าเกิดว่าหน่วยกลับวันไหนก็หน่วยกายมันนะ
พอหลังจากที่เราเป่าให้แห้งพอประมาณนะครับวันนี้เราก็ใช้ตัวหนีบใช้ตัวรีดนะครับของ SPD หรือ Super B Inter นะครับ
ซึ่งมันว่าปี แรกว่าถ้าว่าหน่วยไม่อยู่วันใจยายไม่
ครับพอเสร็จแล้วนะครับ
แรง
เรามีการรีดลักษณะของการหนีบลักษณะของตั้งแต่โคนรูดมาจนถึงปลายนะครับจะสังเกตได้ง่ายนะครับนะ
คือหน่วยไปเต็มตัวแล้วหน่วยเอาได้กลับ ตายบายทีละวันหนึ่งมันได้ตั้งบาทนี่ซึ่งถ้าเกิดว่าโลจักว่าอีไปหมดจักว่าอีแกคือจักว่า
หลังจากที่เรามีตัวบำรุงนะครับ มีตัวเสริมสร้างมีตัว นะครับใส่ลักษณะของการเชื่อมลักษณะของแกนต่างๆ ผมจะออกมาเงาแล้วมีออกมา smooth มีความได้สวยงามมากครับ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ
หน่วยจะได้ให้มันฟังหน่วยจะไปข้างว่าตัวลูกตัว
อันนี้ก็คือการทำงานครับ อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ KTO by Academy
ลูก
เราเสริมสร้าง เราพัฒนา แล้วเราสรรหา แล้วเราก็หลักการในการทำงานในสไตล์นะครับ มาความรู้ให้เพื่อน มาความรู้ให้แชร์ มาความรู้ให้กับน้องๆ มาความรู้ให้กับช่างเสริมสวย ได้ศึกษาแล้วก็ได้พัฒนา แล้วก็เอาหลักการการทำงานในสไตล์เรานะครับ ครับวันนี้ผมออสสุภักดีนะครับ KTO Academy นะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการทำงาน อย่าลืมนะครับเทคนิคของเวอร์ชันอย่าลืมนะครับเทคนิคของการไฟฟ้าในหาหลักวิชาการการทำงานในสไตล์เรานะครับ เรามีการเผยแพร่เรามีการแชร์ เรามีการลักษณะของการจัดทรงในลักษณะของการลง YouTube ในลักษณะของการลง
หน่วย ว่า
TikTok ในการลักษณะของลงรูปแบบครับ
หน่วยคนรับมันได้บอกมันต้องพูดเลยวันที่ล่าเด็กโอ้นั่นที่ไปนู่นโตไม่ต้องพูดนี่เนาะ
ในสไตล์แล้วนะครับ KTO by Academy เราสรรหาแล้วเราสรรสร้างเพราะเราเอาเทคนิคเราการทำงานในสไตล์แล้วนะครับครับ
ซึ่งหาคน ครับ แต่นี่มันยังไงพ่อเด็กพ่อ
อย่างที่บอกว่า ตื่นเช้านะครับบางทีบางครั้งการที่เรามีการทำเคมีเขาเรียกว่า change color การทำเคมีสัดส่วนต่างๆมันอาจจะมีการแห้ง
มา
กรอบและเสียนะครับนะหลังจากที่เรามีการทำเคมีเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการใส่ตัวบำรุงนะครับดูปรับของสภาพของเส้นผม
แต่ แต่ว่าไม่แต่ตอนนี้เราเล่นแต่ตอนนี้ไม่ถึงว่าหนังคนนะเลยว่า
หรือลักษณะของการเชื่อมแกนหรือลักษณะของการที่บำรุงลักษณะที่เราสามารถจะเสริมสร้างเข้าไปลักษณะของทรงและลักษณะของเส้นผมได้นะครับให้มันมีความ smooth ให้มีความสวยงาม
แต่ว่านี่ถ้า
แล้วก็ให้ลักษณะของตามที่เราจินตนาการนะครับ
ติดไปบ่อยเป็นภาระให้ปีหน้า
ทรงและรูปแบบของการทำงานแต่ละสัดส่วนต่างๆนะครับ
มัน พ่อไม่หมากันนะ
ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
ถ้าเรามีให้ก็มันเอาถ้าเราไม่มีก็เรามีขนาดนี้
สีที่มีลักษณะของความสว่างนะครับ อันนี้ต้อง มีอยู่2อย่างนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์นะครับ
มัน
ก็คือต้องฟอกนะครับแล้วถึงจะออกมาสว่างให้สวยงามให้อยู่ถึงระดับนะครับ7 8 9 เลยครับสีถึงออกมาให้ได้ smooth แต่อย่าลืมการผ่านจากเคมีนะครับอาจจะเป็นตัวฟอกก็ดีนะครับ
เออไปตรงนี้ตรงนี้ เออ
ตัว bleaching หรือเป็นตัวนะครับที่ปรับสภาพสังคมหรือตัว clear ตัวนี้นะครับตัวค่อนข้างที่จะ
หมาเสียหมา
แรงนะครับ เพราะไฮที่เราใส่ลักษณะของการฟอกหรือการ clear เราต้องใส่ไฮถึง 12%นะครับ พอลักษณะของการใส่ไฮเสร็จเราต้องรู้นะครับ ผมเสียก็คือการที่ ที่เราใส่ไฮที่ค่อนข้างที่จะแรงจะออกมามันจะทำให้ลักษณะของเส้นผมออกมาค่อนข้างที่จะนั่นมากครับหลังจากที่เรามีการใส่ตัวบำรุงเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ต้องก็เหลือ
ผมของคุณน้องนางแบบเขาโอ้โห
ใต้ ใต้ลง
สวยมากเลยนะครับนะลื่นเป็นเงาออกมาได้สวยเลยนะครับนะ
แต่ที่ลงยูทูบเขาซ่อนเขาซ่อนเขาซ่อนในเด็กซ่อนในที่เรียนซ่อนในเด็ก
พอหลังจากที่ ลื่นเป็นเงาได้สวยเราก็จะเห็นนะครับ
ตีเรียนเริ่มก็
ทรงแล้วก็ทรงแล้วก็สีสันตรงนี้ก็คือเป็นประกายของความงามของลักษณะของทรงออกมา
แต่ถ้า เขาไม่ก็อยากขอมันก็ไม่ลงที่เลย
เราได้เห็นชัดนะครับนะจากเสร็จแล้วนะครับเรามาดูท้ายทอย หรือมาดูตีนของด้านผมนะครับจากที่บอกว่าเรามีการหนีบของด้านข้างเสร็จแล้ว อันนี้เราก็มาทำลักษณะของด้าน
เขาเขาโพสต์ต้นปีเขาบอกว่าเขาอยากทำเป็น
หลังนะครับ โดยการแบ่งผมเป็นช่อๆนะครับโดยการแบ่งเป็น point โดยการเป็นวงลายแล้วก็โดยการแบ่งเป็นแนวลักษณะของทรงนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของหลักของการง่ายๆนะครับนะเพื่อนๆและน้องๆของช่างเสริมสวยทั่วไปนะครับที่คิดจะนะครับที่คิดจากหลักการของการจะ
ไปสนใจก็ ก้าวมาเลยได้
เป็นช่างก็ดีนะครับหรืออยากจะทำงานในลักษณะกึ่งของนะครับ
ค่ะ
เสริมสวยนะครับท่านก็สามารถเอาตรงนี้เข้าไปศึกษาและเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับครับตรงนี้นะครับนะก็คือการหนีบและการรีดเราจะเน้นลักษณะของการถือลักษณะของโคนโคนก็คือโคนลักษณะของเส้นผมอย่างที่บอกว่าก่อนที่เราจะไดก่อนที่เราจะหนีบเรามีตัวใส่อาหารผมเรามีใส่ทรีทเมนต์เรามีใส่ตัวโปรตีนเรามีใส่ตัวเชื่อมแกนแล้วมีการใส่ตัวบำรุงเพื่อให้ทรงและสีผมเนี่ยออกมาได้และความเงาของเส้นผมออกมาได้เห็นเลยครับว้าว เราออกมาได้สวยจริงๆนะครับเหมือนกับการเคลือบแก้วเลยนะครับนะครับทรีทเมนต์ตัวบำรุงนะครับวันนี้เราใช้ของไฮเทคเป็นทรีทเมนต์อะโวคาโดเคราตินนะครับสกัดมาจากสาหร่ายทะเลหรือว่าสกัดมาจากพืชผลจากธรรมชาตินะครับที่เพื่อนๆและน้องๆแล้วก็หลายๆคนและช่างหลายๆคนก็สามารถจะไปศึกษาไปเรียนรู้ได้นะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะเรามีไล่ลักษณะตั้งแต่โคนครับเราก็ไล่ทีละ step ไล่ทีละชั้นแล้วก็ไล่ทีละลายแล้วก็ไล่ทีละแนวของทรงออกมาให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนและให้มีความสลวยแล้วก็ให้มีความสวยงามลายและแนวทีละ step ทีละ section นะครับก็คือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญก็คือการทำงานที่ถูกต้องอย่าลืมนะครับอย่างที่เกริ่นตลอดเวลาว่าผมมีการโดนเคมีเราทำให้เขาเสียได้นะครับเราก็สามารถทำให้เขาดีได้จากการที่เราใส่ตัวโปรตีนใส่ตัวบำรุงใส่ตัวทรีทเมนต์ใส่ ตัวลักษณะของการเชื่อมแกนจากตัวลักษณะของการบำรุงใส่ตัวของการเคียงเส้นผมใส่ตัวของการ hair growth หรือตัวที่เคลือบเงานะครับนะอันนี้ก็คือเป็นตัวบำรุงโดยตรงเลยนะครับครับอย่าลืมนะครับเราครับ เรานะครับใช้ผลิตภัณฑ์เราใช้ผมเราใช้นะครับการดูแลเราใช้เซรั่มนะครับของซิลจูล่าหรือนะครับหรืออาจารย์เล็กหรือชัยพลนะครับเป็นตัวนะครับจูล่าหรือเป็นเซรั่มที่สามารถจะซึมซับเข้าไปถึงในแกนและลักษณะของเส้นผมที่สามารถจะเคลือบเงาลักษณะของทรงออกมาได้สวยเลยผมที่เงาเงาผมที่มีประกายผมที่มีความสวยเลิศเลอนะครับอย่าลืมนะครับชัยพลโพหรือ เซล็กทูจูล่านะครับเป็นตัวซีเมนต์เป็นสีตัวล่ำเป็นตัวบำรุงที่สามารถจะเชื่อมแกนและต่อแกนลักษณะของทรงลักษณะของเส้นผมให้มีความประกายและมีความเงางามครับก็สวัสดีนะครับน้อง โออินบิวตี้นะครับน้องโอเค นะครับบิวตี้ที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ท่านให้เกียรตินะครับทางรายการเรานะครับหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมเคดิโอคารานี่ที่เอาความรู้ที่เอาเทคนิคที่เอาการทำงานในเวอร์ชันต่างๆมาแชร์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณโอบิวตี้นะครับนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ แอนแอนซาลอนนะครับโอบิวตี้แอนซาลอนนะครับกำลังรับชมอยู่ก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านให้เกียรติและไว้วางใจในการทำงานนะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เรามีหนีบเสร็จแล้วนะครับทรงผมและประกายของเงาของเส้นผมจะออกมาได้เห็นเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทำงานในลักษณะของเซรั่ม ที่สาหร่ายทะเลที่สามารถจะซึมซับอันนี้ก็เป็นการทำงานนะครับในของ ตัวบำรุงนะครับของแอนเอ็กที่สามารถจะเป็นทรีทเมนต์ที่เหมาะกับลักษณะของเส้นผมนะครับอันนี้ก็คือการทำงานของตัวนีตัวรีนะครับ ของนะครับในแอของ
ว่าอะไรนะคะ อ๋อค่ะ
ในของไอ
หนัก
ตัวนี้ของ SPV หรือ Super V Inter นะครับนะ
ไม่รู้ว่าหนักเบายังไงเพราะว่า
ครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับมองให้เห็นนะครับเงาลักษณะของเส้นผมออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับนะการทำงานการหวีการเคลียร์ลักษณะของเส้นผมการไล่ลักษณะลายและแนวและสัดส่วนการบอกองค์ประกอบนะครับอาการเอาเทคนิค
ผมเยอะ
การเอาการทำงานและการเอาเวอร์ชันการเอาความสมสวยต่างๆเพื่อให้นะครับ องค์ประกอบลักษณะของทรงออกมาได้สวยและมีความ smooth และมีความกลมกลืนออกมาครับ ครับขอขอบคุณนะครับคุณโอและเพื่อนนะครับ
ไม่ต้องรีบนะคะเรื่อยๆได้เลยหนูมีเวลา
ป๊อปปี้ก็จะไปรถสาย ชั่วโมงกว่า
รีบนี่ ไม่ต้องรีบนี่
ดีเลย ขอบคุณมากๆครับ
จ้าหนูจะได้มีที่พักพิงด้วย
ใช่ที่บอกนั่งได้เลยครับไม่มีปัญหา
ไปไหนอ่ะ
ครับก็
ไปสวนเครื่องป่า
ลาลีที่เราไปพักกันลาลีครับ ครับหลังจากที่แล้วนะครับนะเราก็ค่อยดีค่อยๆรีดนะครับตั้งแต่โซนของส่วนบน ค่อยๆนะครับค่อยๆใช้ตัวปลายและตัวหนีบอย่างเช่นเดิมนะครับนะฮะวันนี้ผมใช้ SCPV Super V Inter หรือโชคจำเริญนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวดีตัวรีดนะครับที่สามารถจะทำให้ผมมีประกายและมีความเงานะครับเหมาะสำหรับนะครับสำหรับคนที่ยืดผมนะครับตัวนี้ใช่เลยนะครับและเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่ให้ปลายผมงุ้ม
อ๋อ มันบอกนาทีร้องตรงนี้หนูมากล่าวเลย
นะครับและเหมาะต้องการที่ต้องการให้ปลายงุ้มหรือปลายสะบัดนะครับตัวนี้ก็ทำได้หลายเวอร์ชันนะครับราคานะครับถูกมากๆนะครับตัวนี้ชิปเป็นชิปนะครับนะ
โอ้ ตอนรถตู้ก็บอกว่าสั้นแต่บอกว่านี่รถมันติดอยู่ก็บอกว่าเขา
ถูกมากๆครับสินค้าดีคุณภาพดีหลังจากการขายแล้วมีการดูแลมีการบำรุง
ไว้
ตรงนี้เสร็จนะครับก็โชคจำเริญครับ
ขึ้นที่ลาดพุด
นะครับหรือนะครับ
บอกไว้ไม่ดันขึ้นแล้วก็บอกว่า
FCPV หรือปวีนเทนะครับ
อีกห่างมาเด็กที่บอกประมาณ 10 นาทีก็บอก 10นาทีไม่ทันหรอก
หาซื้อจัดจ้านได้นะครับที่ร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะครับนะครับพอเสร็จแล้วครับอย่าลืมนะครับนะเรามีการบีบการรีดการลายการแนวลักษณะของทรง
ขึ้นมาเร็วเลยทันทีเลย
เพื่อให้ทรงและการทำงานออกมามีความ smooth มีความสวยงามได้ตามที่เราวางโครงสร้างได้ตามที่เราวางจินตนาการได้ตามที่เราวางรูปแบบและได้ตามที่เราวางลักษณะของศิลปะการทำงานครับว้าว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 ทรงผมที่เรามีตัวบำรุงทรงผมที่เราใส่เซรั่มทรงผมที่เราดูแลลักษณะของเส้นผมเงางามของเส้นผมจะเป็นเจิดจะประกายลักษณะของทรงไม้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับหัวก็เอาเลยนะครับนะอันนี้เราลักษณะของการเทคนิคของการทำเราเรียกว่าเป็นการดูแลและบำรุงดีกว่านะครับนะฮะจากการที่เรามีการ
อันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเออไม่คือเลี้ยงข้าวก่อนนะเออขอโทษ
change color มีการใส่ color มีการทำสีนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับผมแห้งนะครับเราก็ต้องมีการใช้ตัวบำรุงนะครับใส่ตัวเชื่อมแกนใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวทรีทเมนต์แล้วก็ใส่ตัว hair spa เพื่อต้องการให้ซึมซับใน body ในลักษณะของทรงเขานะครับนะอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักของการทำเคมีโดยตรงเลยครับหลายๆคนนะครับอาจจะทำพวกเคมีเป็นอาจจะทำสีเป็นแต่ยังไม่เข้าใจในการดูแลรักษาของเส้นผมนะครับครับนะผมขอแนะนำเลยครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สามารถจะซึมซับหรือดูแลได้นะครับก็คือสาหร่ายทะเลหรือเป็นเซรั่มซิตูราหรือเป็นนะครับ hair นะครับ ที่นะครับหรือเป็น hair นะครับไฮเทคนะครับที่เป็นอะโวคาโดที่เป็นเคราตินที่สามารถจะซึมซับเข้าลักษณะของเส้นผมได้นะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับนะเรามีการสไลด์หรือมีการไล่และหนีบใส่โคนนะครับให้มันมีความ smooth ให้มีความสวยงามมาถึงลักษณะของปลายผมเลยนะครับนะการยกลายยกแกนยกแนวลักษณะของทรงและยกลักษณะของเส้นผมก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับการทำลักษณะนี้การยกไล่ลักษณะนี้หรือการลักษณะนี้เพราะเราต้องการที่จะเน้นโคนเขาเรียกว่ายกโคนว่างั้นเลยนะฮะ ยกโคนให้ปลายมันมีความ smooth และมีความสูงเพียงพอครับก็เป็นอันว่านะครับทรงผมที่สวย เทคนิคของการทำงานนะครับเวอร์ชั่นต่างๆครับเราเป็นจุดนะครับอยู่ในนะครับ KTO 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 Academy ครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณชนทิมานะครับคุณจุฑามาศนะครับนะที่เข้ามารับชมอยู่นะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับที่ท่านให้เกียรติทางรายการเรานะครับก็ขอขอบคุณคุณลุงนะครับคุณลุงนะครับคุณลุงสายสิงห์นะครับนะอันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับคุณลุงนะครับนะที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ยังรักและยังติดตามกันอยู่ขอขอบคุณนะครับทางสถาบันเรา KTO Academy นะครับปลื้มและดีใจนะครับการทำงานที่เรามีเพื่อนนะครับตามที่เราสโลแกนไว้นะครับช่าง เราไม่ทิ้งกันนะครับนะเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันเรามีอะไรเราก็แชร์กันเรามีอะไรก็ให้กันซึ่งกันและกันในสไตล์เรานะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO KTO Academy ครับพอเสร็จแล้วนะครับเรามีวางพ้อยมีวางลายมีวางแนวก็มีวางของสัดส่วนแต่ละสัดส่วนออกมาให้เพื่อนให้น้องนะครับให้ช่างคนสวยก็ได้รับชมกันนะครับส่วนราชการทำงานแต่ละสัตว์นะครับเรามีการวัด แบ่งก็ได้เป็น step นะครับเป็นทีละขั้นตอนนะครับโดยการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายในสไตล์ KTO Academy ครับการแบ่งผมทีละชั้นการทำงาน step การวางทีละลายการวางทีละแนวเพื่อเวลาเราเน้นแต่ละช่อออกมาแล้วก็จะปล่อยทีละช่อออกมาโดยการทำงานที่ง่ายๆเลยนะครับนะอย่าลืมนะครับหน้าสั่งก่อนที่เราจะทำนะครับหรือก่อนที่เราจะหนีบนะครับเรามีตัวอาหารผมนะครับมีตัวทรีทเมนต์มีตัว hair spa มีตัวบำรุงใส่แล้วก็ซึมซับเข้าไปในเส้นผมก่อนนะครับก่อนไดร์หรือเซรั่มมันจะมีความเคลือบเงาออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับ KTO Academy ที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์ที่เราเอาความรู้ที่เราลักษณะส่งออกมาให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ได้รับชมนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นยุทธทางและเป็นความรู้เพื่อแบ่งปันกันนะครับนะครับก็อย่าลืมนะครับนะหลังจากที่เราลักษณะของการเน้นหรือการแบ่งแต่ละช่อส่วนแล้วเราก็มีการแบ่งค่อยแบ่งลายแบ่งแนวของและสัดส่วนออกมาโดยการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายในสไตล์แล้วนะครับค่อยละลายและแนวลักษณะของทรงออกมาจะเป็นรูปแบบของการทำงานที่ง่ายนะครับนะให้เห็นเพื่อนและน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยในการทำงานแต่ข้อสำคัญนะครับสิ่งพิเศษสุด
ฮัลโหล
color เขาหรือสีเขาค่อนข้างที่จะสวยและงามเงามากเลยนะครับ
เดี๋ยว พี่โทรบอกนะเดี๋ยวพี่โทรบอกนะว่าได้ไหมจ้ะจ้ะ
ครับสวยและงาม ครับจะมีความสวยงามจะมีความประกายของเส้นผมมีการลักษณะของเคลื่อนออกมาเส้นผมไม่มองถึงความสวยงามครับคุณลุงครับคุณลุงสิงห์งามนะครับนะเราขอขอบคุณครับที่ท่านเข้ามาครับคุณโอบิวตี้แอนด์ซาลอนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณชนทิกานะครับที่เข้ามานะครับขอขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติทางรายการเรานะครับเข้ามารับชมและมาติดตามนะครับผมมองว่าความรู้ที่แบ่งปันผมมองว่าความรู้ที่แชร์ผมมองว่าความรู้ที่ให้กันซึ่งกันและกันในสไตล์แล้วนะครับไม่มากก็ขอน้อยคงเป็นประโยชน์กับเพื่อน
แกงส้มมีได้มะ ตังไปช่องทุ่งนะเดี๋ยวเซเว่นเดี๋ยว
ไม่มากก็น้อยนะครับครับวันนี้ผม ในนามของอสมจิตกพักดีหรือเคจูคารามี
จ้า จ้าจ้า
นะครับก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
sub กดกระดิ่งกดติดตาม
โรบินฮูดมันเบียดปิดไปแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวลืมปิดเดี๋ยวเขาทักมา
อย่าลืมนะครับผมมีทางช่องนะครับ YouTube เพียงท่านคลิกเข้าไปครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมนะครับกำเนิดซาลอนครั้งนี้ท่านนะครับท่านก็สามารถจะรีกลับไปกลับมาเอาเทคนิคของการทำงานเอาเวอร์ชันของเสริมสวยเอาเวอร์ชันของตัดผมหญิง
อ่า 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 อ่าอ่า
เอาเวอร์ชันของตัดผมชายในสไตล์เรานะครับ KTO Academy ครับที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์ที่เราแบ่งปันที่เราให้การซึ่งกันและกันครับในสไตล์แล้วนะครับ
ตังไปให้มันต้องทุ่มนะ ก็ที่ค่ะต้นค่ะ
ในลักษณะของทรงครับ
ลูกค้าสั่งกับข้าว
ครับ ครับพอหลังจากเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับผมจะออกมาได้ smooth และมีความสวยงามมากเลยนะครับความกลมกลืน
ไม่ตั้งแต่ 7 หนูจะไปต่างจังหวัดจะขึ้นรถตู้
ความ smooth และความสวยงามตรงนี้ก็คือเป็นหลักการและครับเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะแท้นะครับแล้วค่อนข้างที่จะออกมาได้มีความเนียนนะครับแต่ข้อสำคัญสีนะครับ มีความสวยงามนะครับมีการซึมซับและมีการเงาของเส้นผมมาได้เด่นชัดแล้วก็มีความประกายของทรงและสีสดออกมาได้สวยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นสไตล์นะครับ KTO KTO Academy ที่เรามาเผยแพร่ที่เรามาแชร์ที่เรามาแบ่งปัน ที่เราเอาความรู้ที่เราเทคนิคซึ่งกันและกันในสไตล์เรานะครับน้องๆช่างๆและหลายๆคนที่กำลังรับชมและติดตามอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปทางช่องนะครับ YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับตรงนี้นะครับท่านก็สามารถจะศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับและสุดพิเศษสุดนะครับผมมีทางช่อง TikTok นะครับหลายๆคนที่เป็นเพื่อนทาง TikTok อยู่นะครับอย่าลืมนะครับ add เข้าไปทางนะครับ add นะครับ @ออสสมจิตนะครับท่านก็สามารถติดตามเทคนิคของการทำงานและเวอร์ชันของเรานะครับ ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะครับ วันนี้ออสสมจิตนะครับจิตสัมภาษณ์ดีหรือ KTO นี้ก็จะกล่าวแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านให้เกียรติและท่านติดตามเราอยู่ครับโอกาสหน้า ผมและทีมงานก็จะตรงนี้มาเผยแพร่มาแชร์ครับ วันนี้ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็พบกันตอนหน้าครับ ครับเราก็ติดตามงานครับ นี้กัน